ฟังด่วนล่าสุดเป็นแบบนี้แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทชัดเจนแน่ 10 24 กรกฎาคม 2567 สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 แล้วก็เช่นเคยวันนี้มีข่าวสารอัปเดตต่างๆมาฝากทุกท่านโดยเฉพาะเกาะติดเรื่องการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สอบถามกันมาเยอะเลยทีเดียว วันนี้มาบอกต่อสำหรับความคืบหน้าการแจกเงินนะคะ ซึ่งจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ ซึ่งคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็มาคุยสำหรับเรื่องการรับเงินนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอย่าพลาดเลยทีเดียวก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ หลังจากมีการแจ้งข่าวจากทางนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งมีการยืนยันว่าวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นี้นายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงเปิดวันให้ประชาชนลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาทนะคะ ลงได้วันไหนอะไรยังไงนะคะ รวมไปถึงรอสรุปนะคะในวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 สำหรับการซื้อมือถือและสินค้าต่างๆที่สามารถซื้อได้นั่นเอง
หลังจาก
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรมช.คลังนะคะ ได้ออกมาแจ้งแบบนี้นะคะ ทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็มีการพูดคุยนะคะสำหรับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกัน
เพราะว่าถ้าไปเข้าที่ประชุมเนี่ยผมว่าที่ประชุมเขาก็ปวดหัวเหมือนกันนะอุ้ยขอบคุณครับที่ให้กัน ผมว่าที่ประชุมเขาก็ปวดหัวนะฮะ ว่ามันยังไง โครงการนี้หวังมากเลยจะได้หรือเปล่าคือ เป็นนโยบายเรือธงจากรัฐบาล เขาต้องเอาให้ได้อะแต่ผมไม่รู้เขาจะเงินมาจากไหนบ้างไอ้แหล่งสามแหล่งอะถ้าแหล่งหนึ่งสะดุดเขาต้องมีสำรองคือถ้าฟังคุณเผ่าภูมิวันนี้ 1เงิน3ก้อนให้เข้ามา 560,000 ล้านเนี่ย มันจะมาจากปี67งบปี67งบปี68แล้วก็เงินจากธกส.อันนี้คือแผนที่1แต่ถ้ามันแบบมีอะไรติดขัดซึ่งงบปี67 68ไม่ติดขัดหรอกเอาถ้าตรงธกส.ติดขัดแสนกว่าล้าน เขาต้องมีแผน2แผน3ผมว่าเขามีแล้วแผน2แผน3อยากให้ซื้อปุ๋ยกับยาได้ เนาะ เราก็อยากผมเอาจริงนะผมก็อยากให้ซื้อของให้ได้หมดทุกคนแหละ อยากถ้ามันได้ตังค์อะนะผมก็อยากให้ทุกคนซื้อของที่ทุกคนอยากได้ทุกคนแหละแต่เพียงแต่ว่าอยากให้ทุกคนมองว่ามันจำเป็นสำหรับเราจริงๆนะ ขอบคุณนะครับมันจำเป็นสำหรับเราจริงๆนะ เพราะ บางบ้าน อยากซื้อมอไซค์เอาให้ลูกอย่างเงี้ยพ่อแม่รังแกฉันอ่ะผมก็ว่ามันไม่จำเป็น แต่ถ้าบางบ้านซื้อมอไซค์ไปรวมกัน 4-5 คนแล้วบ้านนั้นไม่เคยมีมอไซค์เลยนะแล้วมอไซค์เนี้ย มันมีความจำเป็นในการที่เขาจะต้องขับไปในอำเภอไกลๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจำเป็น ถูกไหมความจำเป็นมันไม่เท่ากันมันเลยวัดยากอ่ะ กว่าจะถึงเงินอ๋อกว่าจะ ถลึงอะไรนะกว่าจะถึงเงิน ให้ใช้ไตรมาส 4สงสัยตัดออกหมดเลย มาอีกแล้วเสื้อผ้าได้ไหม โอ้โหอันนี้ก็คิดยากเหมือนกันนะ ใช่ความจำเป็นแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันครับผมก็เลย อ๋ออยากให้ซื้อทุกอย่าง คือเอาจริงๆนะคือถ้าซื้อทุกอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ มีคนส่วนใหญ่เลยนะจะไปซื้อทอง จะไปซื้อทองมาเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันก็พูดยากเนาะ แต่เขาก็คิดถูกแล้วแหละอย่าให้ซื้อทองเลยทองเพชรพลอยอัญมณีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เงินจะได้ไปปลายปีครับไตรมาส 4ครับ อาหารของคนป่วยติดเตียงน่าจะได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาแต่จะมีร้านค้าร่วมโครงการหรือเปล่าเท่านั้นแหละค่าเทอมลูกไม่ได้จ้า ใช้หนี้ใช้สินค่าเทอมลูกค่าน้ำค่าไฟไม่ได้นะครับ ถูกไหมวันที่10เนี่ยวันที่10เนี่ยเราจะรู้แล้วล่ะว่าเอาโอเค วันที่10เนี่ยเราจะรู้แล้วอะไรได้ไม่ได้แล้วก็วันที่24นายกจะแถลง ว่าลงทะเบียนวันไหนก็ไปลุ้นกันต่อและที่สำคัญก็คือพอลงทะเบียนแล้วเนี่ยก่อนไปถึงลงทะเบียนเนี่ยงบมันผ่านหมดเปล่า <laughs> เข้าใจไหมมันจะลุ้นไปทีละ step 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 ไง อยากตัดแว่นสายตาผมก็อยากจะมีแว่นสายตาอีกอันหนึ่งว่าผมเป็นคนขี้ลืมเหมือนกันนะ ถูกไหม กลัวว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าจะไม่ได้เหรอคะ ไม่รู้ฮะรอวันที่10เนาะ ไม่ได้ได้ทุกคนนะครับตามคุณสมบัติ3ข้อแล้วก็ให้ประมาณ50ล้านคนนะจากการสำรวจ ถ้าคุณอนุวัฒน์มี 10,000 ดิจิตอลใช้กี่วันวันละเท่าไหร่ไม่ครับผมวางแผน มันอยู่ที่เราวางแผนเนาะเพราะว่าเขาให้เราใช้6เดือนถูกไหมล่ะสมมุติว่า เงินมันจะเข้าตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาอ่ะเรามี6เดือนนี้เนาะบางคนบอกฉันใช้เลยเพราะฉันอยากจะซื้อ เครื่องซักผ้า air conditioner อะไรอย่างเงี้ยสมมติได้นะมันก็หมดไปแล้ว10,000แต่บางคนบอกไม่ฉันวางแผนใน10,000เนี่ย6เดือนเนี่ยฉันก็จะวางแผนอะไรซื้อข้าวสารอาหารแห้งกะปิน้ำปลาอะไรนู่นนี่นั่นฉันก็จะมีเงินใช้ทุนค่าแรงของทุนเงินของฉันไปถึง6เดือนนะ ต่อชีวิตฉันถึง6เดือนเพราะเขาวางแผนมิฉะนั้นแต่ละคนทำฟันไม่ได้นะครับเป็นบริการครับ ถูกไหม ถูกไหมมันอยู่ที่ว่าเราวางแผนซึ่งคนที่อยู่บ้านไกลๆสมมติทะเบียนบ้านฉันอยู่จังหวัดหนึ่งฉันมาทำงานจังหวัดหนึ่งฉันจะขอกลับบ้านเขาก็ใช้เลยทันที แล้วเขาคิดว่าเขาจะซื้ออะไรไง มันอยู่ที่เราวางแผนแต่ก่อนอื่นคือให้มาได้เงินก่อนเนาะทุกคน เขาฝันหรือเปล่าคิดว่าจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ลงทุนค้าขายได้ครับลงทุนค้าขายได้รอลุ้นทุกอย่างเลยรัฐบาลนี้ ทำไมต้องห้ามมือถือกันด้วยเอาอันนี้ก็คือมันเป็นสินค้านำเข้าเนาะก็เข้าใจรัฐบาลเหมือนกันนะ ทุกคนต้องลงทะเบียนจ้าทุกคนต้องลงทะเบียน จะมีบัตรคนจนไม่มีบัตรคนจนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่โอกาสสำหรับคนที่ บัตรคนจนมันจะสูงเพราะมันวัดแค่คุณสมบัติ3ข้อไงถูกไหมล่ะอายุ16ปีรายได้ต่อปีนู่นนี่นั่นซึ่งบัตรคนจนเขาก็รายได้ไม่ถึงอยู่แล้วไง แต่ต้องลงครับต้องมีแอปทางรัฐหรือว่าไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับ กังวลว่าอำเภอเล็กๆ จะซื้อได้ไหม นั่นน่ะสิ อำเภอเล็กๆเนี่ย แล้วถ้าอำเภอเล็กๆอ่ะเราจะซื้อยังไงอะคำถามเนาะ โอ้จริง บ้านอยู่บนเขาอย่างเงี้ยอำเภอบนเขาอะเวลาผมไปถ่ายงานอะบางทีบางอำเภอมันเล็กมากแล้วของก็ขายน้อยมาก ทุ่มหนึ่งนี่ปิดตลาดเงียบกันหมดแล้วอะ เขาจะซื้อยังไงวะในสิ่งบางอย่างเขาอยากได้แต่มันไม่มีขาย นี่แหละคำถามคือมีโทรศัพท์เครื่องเดียวลงทะเบียนได้หลายคนไหม บางคนบอกได้บางคนบอกไม่ได้ซึ่ง ไอ้นี่ก็ไม่เคยเหมือนกันเพราะมันยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนไงถูกไหมล่ะ แต่เวลาไปซื้อของอ่ะคุณก็ต้องเอาโทรศัพท์เครื่องนั้น สมมติผมเป็นใน A นะผมลงให้ใน A ใน B ใน C แล้วเวลาใน A ไปซื้อของใน A สแกน แต่ว่าเวลาใน B ไปซื้อของก็ต้องเอาโทรศัพท์ใน A ไปด้วยใน A ก็ต้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โรงพยาบาลไม่น่าได้เป็นเรื่องบริการนะครับ สวัสดีจ้าบัตรคนจนยังไม่เปิดได้ทำใหม่นะครับยังคงใช้ของเดิมครับ น่าจะให้ข้ามจังหวัดได้ บางพื้นที่เล็กมากๆเลยมันไม่มีของที่อยากได้ เนี้ย ไม่ได้จ้าโทรศัพท์ไม่ได้จ้า ขอบคุณหลายๆคนที่มาช่วยกันตอบนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกตาลาย <laughs> ตอนนี้รู้สึกตาลายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับทั้งTikTok อนุวัต TikTok นะครับแล้วก็สำรองก็คือรักหนุ่มอนุวัต แล้วก็แอปบ้านฟ้านะครับอนุวัตจัดให้แอปบ้านแดงอนุวัตจัดให้เช่นเคยนะครับหนุ่มอนุวัตด้วยนะครับแต่อันนั้นจะทำการเกษตรถ้าเป็นส่วนใหญ่ ทางรัฐจ้า สรุปได้จริงไหมตอนนี้เขาว่าได้นะ เนี่ยผมว่าค่าเทอมไม่ได้ครับผมว่าประเด็นสำคัญคือกำลังคิดแล้วก็ว้าวุ่นเลยว่าไอ้สิ่งที่ฉันอยากได้มันได้ไหมจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมิฉะนั้นแล้ววันนี้เรามาเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังว่าไทม์ไลน์ก็คือ ไทม์ไลน์นะ10ชัดเจนสะเด็ดน้ำอะไรได้อะไรไม่ได้ซื้อได้ซื้อไม่ได้24นายกแถลงว่าลงทะเบียนวันไหน ถูกไหมแล้วปลายปี ประมาณสักตุลาก็เริ่มใช้เงิน6เดือน ก็ไปวัดดวงกันตอนนั้นอีกทีหนึ่งว่าระบบ AI มันจะตรวจจับ3ข้อของคุณเจอไหมเท่านั้นเอง ถูกไหม นี่แหละอัปเดตประมาณเท่านี้ วางแผนและก็ลุ้นไป ส่วนอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็รอนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 นะคะสำหรับเรื่องมือถือนะคะรวมไปถึงสินค้าที่คุณพ่อคุณแม่นะคะต้องการที่จะซื้อกันว่าอยู่ใน โครงการหรือไม่นะคะสามารถซื้อได้หรือไม่นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีสรุปนะคะรวมไปถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นะคะจะมีการแถลงจากนายกรัฐมนตรีสำหรับกำหนดการเปิดลงทะเบียนรับเงินคนละ 10,000 บาทนั่นเองค่ะขอขอบคุณเพจอนุวัตจัดให้นะคะซึ่งก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะสามารถเชื่อถือได้นะคะวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทุกกันทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ